ได้มา เอาไป มาจะฟังนะ เกม
ยกที่ 2 ครับแฟนๆ ครับ ได้หนึ่งนับ นับต่อไป จะเป็นนับของใคร หน้าลำตัว เฮ้ย ขวา ซ้ายลำตัว เฮ้ย เฮ้ย แข้งขวาไป ศอกมา โอ้ มาดูว่าหมัดกับแข้ง หมัดกับศอก โอ้ ซ้าย โอ้ แข้งลำตัว โอ้ย แฟนๆ เอ๋ย ขวาลำตัว ซ้ายลำตัว ศอกขวาไป ขวาขึ้น ซ้าย เฮ้ย ขวา ซ้ายขึ้น ขวากับซ้าย โอ้ เล่นใต้คอครับ ขวาไป โอ้ย แฟนๆ เอ๋ย โอ้ย เล่นครับ เล่นหมัด นี่ครับ โอ้ เนาะ โอ้ย หมากฝรั่งครับ แลกกัน เฮ้ย ขวาไป ตบซ้าย ซ้ายคืน ยัง มันอยู่ที่ใจครับ โอ้ย ชุดใหญ่ๆ ครับ 10 แสน ฮุกซ้ายลำตัว ขวาลำตัว ซ้ายลำตัว ขวาลำตัว ซ้ายคืน ขวาลำตัว ขวา ยอดกาฟิว ขวา ขวาคืน โอ้ย แฟนๆ เอ๋ย ซ้าย ขวา ท้ายๆ จะเป็นของใครครับแฟนๆ ครับ โอ้ เลือดทะลักครับ หมากฝรั่งครับ โอ้ย ขวา ขวา เฮ้ย ซ้าย เฮ้ย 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 ขวาไป ซ้ายครับ ขวา ซ้าย ขวา โอ้ย แฟนๆ เอ๋ย อะไรจะขนาดนั้น อะไรจะขนาดนั้น พี่เลี้ยง พี่เลี้ยง พี่เลี้ยงแดง ขวา ขวาคืน ซ้าย ขวามา ซ้ายคืน ซ้ายคืน ขวา ซ้าย ขวา ดูว่าโดนได้ครับ โดนได้ยังไง โอ้ย ซ้าย โอ้
มวยเขาตีได้ มวยเขาตีได้ ไปจับแพ้ได้
โอ้ย แฟนๆ ครับ โอ้ย อะไรจะขนาดนั้น ว่าคุณหมอรอข้างล่างเลย โอเคครับ
หยุดเกมกันนะเนาะ ให้แพทย์สนาม
โอ้ นี่คนที่เป็นลูก แม่ เจ้าบ้านวันนี้ครับ
แพทย์สนามบ่ได้เฮ็ดหยังเลยติ
โอ้ แม่เลือดทะลัก ภาคต่อไปก็ต้องรอครับ ในการกลับมาของไอ้เจ้าศิษย์แสนครับ ศิษย์นายกอนงค์ จากอุบลราชธานีครับ
กรรมการหน่อยเนี่ย กรรมการมันหน่อย มันต้องให้หมอนั่น หมอเบิ่งก่อน หมอตรวจ เออ หมอยังต่อยอยู่
ครับ เดินทางมาถึงคู่มวย